สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องน้ำ Channel นะคะ ค่ะ อันมู่เจ้าข่อยก็ล่าสีขี้เขาไปปู่ขุนหาญเนาะค่ะบัดนี้พอดีว่าเห็นบรรยากาศอันทงหน้าเนาะค่ะ เป็นตาโอ๊ยเป็นตาทาดไปฝากท่านผู้ชมแท้ค่ะ เป็นตาทาดไปฝากให้ เอฟ ซี เพิ่นทางบ้านเพิ่นได้เมืองน้ำเนาะค่ะหรือผู้เพิ่นอยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยเนาะค่ะ นี่แหละค่ะมื้อนี้บรรยากาศบ้านเฮาค่ะ ลมหนาวกำลังมาเขากะใกล้สิได้เกี่ยวแล้วเนาะค่ะนี่งามงามค่ะ เขาทะอันหน้าทางสิ อัน เขาไปปู่ขุนหาญเนาะค่ะนี่ เขางามงามนี่ไฮ่นี่แฮงบ่ล่มเลยนี่ค่ะ เมืองแนติล่ะค่ะ ห่วงเขา อันทางนี้คัน คันตอนนี้ได้อยู่กรุงเทพเนาะค่ะก็สิคิดฮอดบ้านแล้วเด้ลมอวยลมหยังเนาะหน้าหนาวคิดพ้ออยู่บ้านเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะก็เลย อ่าถือโอกาสตั้งกล้องมาตั้งแต่ทางเขาเนาะค่ะให้ เอฟ ซี ทางอื่นเนาะค่ะเพิ่นได้รับชมไปนำกันเนาะค่ะ ค่ะวันนี้ก็เดินทางมาคนเดียวเลยค่ะ <laughs> เดินทางมาผู้เดียวนะคะขี่มอเตอร์ไซค์มาแต่ว่าหม้องนี้ก็สิล่ม โอ้หลุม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  นี่ หม้องนี้ก็ล่มค่ะเพราะว่ามันลมเนาะค่ะลมแรง ไม่ว่าจะเป็นกลางคืนกลางวันนะคะลมแรงหน้าหนาวเนาะ ค่ะ เขาก็เลยล่มเพราะว่าเขาก็ สูงต้นสูงเนาะค่ะก็เลยล่มถืกลมจั่งซี้ข้าวก็ล้ม นะคะนี่แหละค่ะบรรยากาศทุ่งนาบ้านเฮาบรรยากาศแบบบ้านๆนะคะแต่ว่าเมืองยามใดก็สุขใจเนาะค่ะ ค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้อ่าก็ได้เดินทางมาถึงที่ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญเนาะค่ะมื้อนี้ก็สิ มาตามต่อเนาะค่ะของงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เนาะค่ะ ค่ะแล้วมื้อนี้คือเป็นบ่มีคนเนาะค่ะคือแบบว่าหน้าไร่หน้านาหน้าแบบเขาใกล้สิเกี่ยวจั่งซี้บ่ค่ะเพิ่นก็เลยแบบ บ่ค่อยได้พากันมาเนาะค่ะ อีหลีแล้วนี่ ถึงแล้ว ฟ้านะคะลมแห้ง บ่ได้เว้าเล่นได้นี่ค่ะ ลมแรงจริงๆพู้นนะ นี่นะคะอันนั้นเพิ่นมาเอาหญ้าที่ค่ะน่ะ ลมแห้งเนาะค่ะมื้อนี้ ลม ตอนนั้นยังมาถ่ายตอนนั้นยังอั่น เขาเป็นสีเขียวๆอยู่เนาะค่ะ เขาเป็นเขียวๆคือจั่งเป็นหัวตะโปงตะงอกบัดทีมามาเที่ยวนี้ ก็เป็นห่วงเป็นหยังแล้วใกล้สิได้เกี่ยวแล้วเนาะค่ะนี่ ค่ะ
ลูกค่ะ
ยายสวัสดีค่ะ
จ้า
มื้อนี้คืออยู่ผู้เดียวแต่ว่าบางหันขี่รถสวนกับตาอองอยู่
อัน มันมื้อนี้มันสู่ขวัญโรงเรียนเสียแล้วครูสอใหม่กับอเก่า
อ๋อ อ๋อ
ว่ามัน
มีงานอยู่โรงเรียน
เออมีงาน
ค่ะ
ครูอสมก็ไปประชุมมานี่
อืม
ย้ายมามื้อเช้ามาเลี้ยงเพิ่นแล้วก็เลยหยุดเลยเลี้ยงยาปู
อืมจ้ะอัน อยู่บ้านเพิ่นก็ประชุมคือกันอีแม่เพิ่นก็ไปประชุมเพิ่นก็เลยได้มาผู้เดียวนี่แหละ
เออ ก็สิได้มาแต่มื้อนี้แหละบัดนั้นสิได้เกี่ยวข้าว
ค่ะนั่นล่ะค่ะได้
สิได้แหกข้าวมื้ออื่นนี่
ได้เว้าอยู่ว่าอันหมู่เพิ่นหมู่ไทบ้านเพิ่นก็สิยากนำอันไร่นำนาเนาะหน้าเกี่ยวข้าวเนาะค่ะเพิ่นก็สิบ่ค่อยได้มาว่าผู้ใดก็ต้องไปเมืองเขาเมืองนี่เพราะ
เออ เกี่ยวข้าว เออ
บ่แม่นใกล้ได้เกี่ยวแล้วบ่
ได้มื้อนี้แล้ววันพฤหัสก็มื้ออื่นสิไปแหกนี่ล่ะ
นั่นล่ะ
สิเริ่มไปรอนี่แล้วรอแล้วก็ลอยกระทงเข้านี่ล่ะ
อืม ก็สิได้เกี่ยวก่อนลอยกระทงอยู่แม่นบ่
เกี่ยวก่อนห้างหมองเกี่ยวก่อน
อืม
ห้างแก่อยู่
แต่ว่าลมแรงเนาะข้าวล้มเบิด
ยังบ่รู้นี่ก็แก่แล้ว
อืม มันลม มาตอนนั้นยังบ่ทันล่มเดะเพราะว่าบ่ได้ลมปานนี้มื้อนี้ลมแรงค่ะ เบิ่งแหน่
นั่น
พู้นน่ะ
เขาบอก น้อยกว่าคำน้อยกว่าแล้วก็จะมาเอาเลขเล่า
แม่นมื้อนี้หนูก็ตั้งใจสิมาขอเทิง ลอสระอาวนำนั่นล่ะ
เออ บ่ได้เพราะขอได้หลายคนเป็นเราเอง
อ๋อ โอ้แปดเก้า
อันใหญ่
ได้เบิ่งคลิปได้เบิ่งคลิปหนุ่มอามได้เบิ่งคลิปบ่ที่ว่าอั่นรถมอไซค์ไปชนอั่น รถเพิ่นนั่น
บ่ได้เบิ่งแล้วข่อยคนบ่ได้ นี่ข่อยมันโทรศัพท์ข่อยบ่มีบ่ได้มันนี่ให้บ่ได้เบิ่งตัวนี้บ่ได้
อืม สามโตเลยแหล้ว ทะเบียนแม่นทะเบียนมอไซค์ทะเบียนมอไซค์อั่น
บ่นี่บ่
อันห้าเก้าแปดห้า สามโตท้าย
ออก ออกไปแล้วบ่
แม่น
โอ้ยเพิ่นได้หลายบ่ล่ะ
ก็สิบ่ เอฟ ซี บ่เพิ่นได้อยู่
เอ้ยถ้าว่าสามตัวเพิ่นต้องได้อะเนาะ เอฟ ซีเพิ่นได้หลายอยู่ดอกคันว่าจั่งซั้น
แม่นค่ะ แม่นนี่
รถเราเองตินี่
อันรถอันมอไซค์เพิ่นรถใหญ่เพิ่นน่ะจอดไว้อยู่ข้างถนนบัดทีนี้มอไซค์อยู่ดีก็ขี่มาชน
ที่มาชนรถใหญ่เรา
แม่นค่ะนั่นล่ะ
โอ้ยนั่นล่ะละดวงเนาะได้ทั้งว่าสามตัวตัวล่ะ
แม่น แม่นค่ะ
ข่อย ข่อยบ่ได้โต๊ดข่อยติงข่อยซื้อแปด
อืม
แปดห้าแปดอันเก้าห้า
อืม
ข่อยบ่ได้ ข่อยบ่ได้โต๊ด
ค่ะ
เต็ง
ตามนั้นนะคะวันนี้ก็จะมา
พอมื้อนี้ก็โอ้ยสิได้มื้อแลงอยู่สงสารอยู่มื้อแลง
ขอ โชคขอลาภขอบุญบารมีปู่ขุนหาญให้เพิ่นอยู่ใส่จับใส่เนาะค่ะ ให้ได้เฮงๆปังๆ นี่นะคะ บ้านเลขที่ปู่ขุนหาญนะคะ หกแปดสอง หรือว่า เก้าแปดสอง นะคะ
เจ้าเอาจุดแน่เจ้ามีดวงจะปล่อยได้ทำนี่ ขอคนนี้จะปล่อย
นี่นะคะ กับ แปดหนึ่งสอง ค่ะ วันนี้ก็จะมาขอเลขธูปแล้วก็เขย่าเซียมซีนะคะ ขอเลขธูปแล้วก็เขย่าเซียมซีนำปู่เนาะค่ะ นี่ แล้วก็ งวดที่แล้วนะคะ มา ตอนกลางคืนนะคะ มาโค้งสุดท้ายกับหนุ่มอาร์มนะคะ ที่มาไลฟ์สดกันคืนสุดท้ายเลย คืนวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลานะคะ มาไลฟ์สดนำ หนุ่มอาร์มเนาะค่ะ บัดที่นี้เลขธูปกับเขาเนาะค่ะ สามสอง
จ้ะ เลขง่ายว่าหันกับเขาทั้ง
เนาะค่ะ
หันกับเขาว่าหันกับนี่กับเขาดีเยอะปูก็ให้เขาดีเยอะหันเก้าแปดแปดเก้าหัน
แม่น แม่นค่ะปู่
ได้หลายเจ้าอยู่
ปู่เพิ่นให้ อั่น โชคให้ลาภเรื่อยเดะ เพิ่น
จ้า
โปรดภายเรื่อยเดะค่ะ
ว่าเพิ่นกับมาบาให้ขายที่ได้บัน
อืม
ร้อยเอ็ดเพิ่นให้สองเสียให้สองล้านวันเดียวนี่นะ ใบเพิ่นเอาไว้หันละเพิ่นบนไว้สองล้านเลย
อืม ค่ะ
ปู
เนาะค่ะ ปู่เพิ่น ศักดิ์สิทธิ์อีหลีค่ะ ค่ะ ก็ เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไปจุดธูปบอกกล่าว ขอโชคขอลาภกับปู่ขุนหาญนะคะ ของวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่าใครจะเอาไป เสี่ยงโชค กับ ต่างประเทศหรือว่าอะไรยังไงก็ได้นะคะ กะสิขอให้ปู่เพิ่นเมตตาเนาะค่ะ ให้โชคให้ลาภ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ ที่เพิ่นสิได้นำตัวเลขที่สิขอมื้อนี้นี่ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกับ บ่ว่าสิเป็น อันใดเนาะค่ะ ก็ให้เพิ่นได้ปังๆเฮงๆนำกันเนาะค่ะ ไปค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวพาไปจุดธูปบอกกล่าวปู่ขุนหาญพร้อมๆกันค่ะ
แต่เว้ากินก็
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีอีกครั้งนะคะ ค่ะ มื้อนี้ค่ะท่านผู้ชมกะสิมาขอเลขธูปเนาะค่ะ ขอจุดเลขธูปแล้วก็ เขย่าเซียมซีเนาะค่ะ หรืออ่าของงวดวันที่ คันเลขรัฐบาลไทยนะคะ ก็ของงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แต่ว่ามื้อนี้มันตรงกับวันพุธเนาะค่ะ คันผู้ใดสิ เอาไป ต่างประเทศหรือว่าอิหยังจั่งใดนี่กะ อ่า กะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้เดินทางมาคนเดียวค่ะ ผู้อื่นเพิ่นก็บ่ว่างเนาะค่ะ ก็เลยเอามอเตอร์ไซค์มาคนเดียว
ขอเป็นเลขเล่านี่ล่ะ หลาย
ค่ะ งวดที่แล้วนะคะ เลขธูปยังอยู่ที่เดิมเลยนะคะ เลขธูปที่นุ่มอามเพิ่นจุดเนาะค่ะ ของ อ่า โค้งสุดท้ายนะคะ ที่มาตอนกลางคืนนะคะ ค่ะ เลขธูปก็ยังอยู่หม่องเก่านี่ค่ะ ตัวนี้ แปดสามสอง อันนี้ล่ะนะคะ ก็เข้านะคะ เลขเข้าอยู่เนาะค่ะ งวดว่าหัน <coughs> ไปค่ะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะคะ จุดธูปบอกกล่าวเพิ่น แต่ว่าไฟ จังสิ จุดธูปแล้วจังสิ มาขอเลขธูปนำเพิ่นเนาะค่ะเบิดลมค่ะ ท่านผู้ชมว่าสิจุดเทียนก็สิบ่ได้ดอก เพราะมันลมโพดค่ะ จุดเทียนบ่ได้เลยไปค่ะ บอกกล่าวปู่ไปนำกันเนาะค่ะ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุ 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 สาธุเด้อปู่ขุนหาญ เจ้าพ่อปู่ขุนหาญปู่ศักดิ์สิทธิ์ มื้อนี้ลูกหลาน อ่า ช่องน้องน้ำ Channel ก็ได้เดินทางมาหาปู่เพื่ออยากให้ปู่โปรดภายให้โชคให้ลาภกับลูกหลานแล้วก็ เอฟ ซี ที่เพิ่นกำลังรับชมติดตามอยู่ทางบ้าน ก็มาหวังพึ่งบุญบารมีนำปู่ มื้อนี้ลูกหลานสิขอเลขธูป ขอจุดเลขธูปกับเขย่าเซียมซี เลขธูปก็บ่ทันได้จุดดอกก็สิขอปู่ก่อน ปู่อยากให้ตัวใดลูกหลานไหว้ปู่แล้วนี่ลูกหลานก็สิเสี่ยงหยิบเอา ก็ให้ปู่ให้มาตรงๆเลยเด้อ ทั้งมื้อนี้เขาสิ มันตรงกับวันพุธ มีเลข อันลอสระอาวเนาะ ปู่เพิ่นหาเทื่อเพิ่นเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง อันนำเลขเพื่อนบ้านจั่งซี้กะ ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภให้เพิ่นถูกสามตัวตรงๆปังๆเฮงๆเด้อปู่เด้อสาธุ อืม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  ค่ะ เดี๋ยวเลขธูปจะหยิบเลขธูปนะคะ ตัวนี้นะคะเลขธูป เดี๋ยวขออนุญาตจุดเลขธูปก่อนเนาะค่ะ ลมลมค่ะ ลมแรง เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งกล้องก่อน ค่ะ ในระหว่างที่รอเลขธูปนะคะ ก็สิมาเขย่าเซียมซีเนาะค่ะ เซียมซีก็ เอาที่ว่าอยู่นำปู่เลยเนาะค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนับเบิ่งก่อนเด้อ สอง สี่ อันนี้นี่เป็นตัวไหนเลขสอง โอเค ค่ะ เดี๋ยวจะเขย่าเซียมซีนะคะ สาธุเด้อปู่ มักตัวใด ตัวใดสิ ออกกะให้ลูกหลานเขย่าได้ออกมาสิขอสามไม้ก็คือสามโตเด้อปู่เด้อ ไม้แรก ตกลงมาแล้วคือไปตกไก่ขวแท้ ไม้แรกนะคะ หมายเลขห้าค่ะ หมายเลขห้านะคะเขย่าเซียมซีไม้แรก ได้หมายเลขห้านะคะ ไม้ที่สองค่ะ หมายที่สองเอาก็ได้หมายเลขห้า
สอง
ห้าห้าห้าสองบ่ยายห้าสองโต
ห้าห้าสอง
อืม หมายที่สามเด้อปูเด้อไม้ที่สาม เอาท่านผู้ชมคือเป็นจังสี่หาอีกแล้ว คือออกแต่หมายเลขหาแท้หาสามโตตองหา
ห้าสามตรง
แม่นค่ะหาสามโตห้าห้าห้า
ถ้ามันออกก็จะหูว่าคือศูนย์ศูนย์ตัวมันยังออก
กับบ่แน่เด้ค่ะเลขเลขไทยออกอันซีซีเนาะ
ก็หันย้ายก็ซื้อหาหาได้ห้ามออกเลขนี้
เนาะค่ะ กะอีหยังก็เกิดขึ้นได้ค่ะ ปู่เพิ่นคือปู่เพิ่นอารมณ์ดีบ่เพิ่นคือให้หาหาหา
ห้าห้าทั้งสามบ่
แม่นหาหาทั้งสาม
นี่แหละตัวเขาเข้ามาเนี่ยมันออก
อันใส่แล้วก็จังสี่อยู่เด้ก็เฮ็ดจังสี่อยู่เด้คือออกแต่ใหม่แต่ใหม่เดียว
ห้าห้าห้าสามตองซักกันปุ้ย
โอ้
ตองมันแรงนี่แหละเนาะตอง
เนาะปูออกเลขตองตองกับให้ตองหาหาเด้อปูเด้อเดี๋ยว
ซีซียังไปแล้วเนาะ
เนาะแต่ซีซีก็ยังออกเนาะค่ะ อันนี้ก็เกิดขึ้นได้ล่ะค่ะ
เกิดขึ้นได้เห็นบ่ศูนย์ศูนย์แล้วแต่บ่เสียมันออกมาแล้วทำมือ
แมนค่ะ เดี๋ยวรอดูเลขธูปนะคะ เลขธูป มื้อนี้ กะ สิ บ่ได้ขออัน บ่ได้ก็สิก็แค่บ้านเลขที่นี่ก็คือเห็นกันอยู่แล้วเนาะค่ะก็รู้กันอยู่แล้วก็เลขอันเลขบ้านเลขที่เนาะค่ะแล้วก็มื้อนี้ก็มาขอแค่เลขธูปเลขธูปแล้วก็เขย่าเซียมซีนะคะ ตอนนี้รอเลขธูปอยู่นะคะเลขธูป เลขธูปนี่สี่มาแล้วค่ะ สี่มาแล้ว เดี๋ยว เอากล้องนะคะเดี๋ยวจะเอากล้องมาส่องเลขธูป ให้เบิ่ง เนาะค่ะ อ่าในขณะที่เลขธูปกำลังไหม้อยู่ แล้วก็เดี๋ยวจะส่องเลขธูปที่หนุ่มอาร์มเพิ่นจุดนะคะตอนโค้งสุดท้ายนะคะแปด ที่ว่ามาโค้งสุดท้ายของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งวดที่แล้วเนาะค่ะเพิ่นพามาวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมยามกลางคืนค่ะ มาขอโค้งสุดท้ายนะคะ กะ บ่แน่เด้ค่ะ แต่ว่ามื้อนั้นนั่นจำได้เลย ว่าพอเลข ไทยออก แล้วก็ เลขอ่าต่างประเทศก็ออกมื้อนั้นคือกันค่ะ กะ เข้าคือกันเลขธูปอันนี้กะเข้าคือกันเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเอากล้องมาดูเลขธูปนะคะ นี่เนาะค่ะบริวารปู่ ป้าจังหน่อยสิบ่เต็มศาลาเพิ่นติ พุ่นน่ะยาวไปฮอดพุ่นแล้วค่ะ
แค่หน่อยหลาย
ค่ะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นก็คงเคลียร์ออกออกจากนี่เนาะค่ะ
ลูกตัวให้เรื่อย
เพิ่นเคลียร์ออกจากนี่เพราะว่ายาม อ่าเอฟยามมีคนเนาะค่ะ
ว่าเดี๋ยวนี้ ถูให้เล่าเบิดมือเลยทายผ้าไหมได้หลังย่างงามผ้าไหม
อืม เปลี่ยนเปลี่ยนผ้าไหมให้เพิ่นพร้อมเนาะค่ะนี่
ฝากผ้าไหมมาให้ย่างงาม
ปู่ขุนหาญเนาะค่ะ ป๊าดปู่คือได้ใส่ผ้าไหมงามแท้
ตายให้เกียงคนร้อนเกียงว่าสะอาดย่างดีตายให้เบิดเช็ดออกเบิดบ้าน เก็บออกเบิดอันไหนไหนเก็บออกตายให้ย่างงามเพิ่นสิให้เจอ นี่ละงวดนี่ละ แล้วก็ให้มาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วแล้วก็ได้กันมาเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ละ
แม่นปู่ปู่เพิ่นก็ให้มาเรื่อยๆอยู่เนาะค่ะ
ก็ได้เรื่อยๆก็ได้เรื่อย
เชื่อบ่ อันทางบ้านน้องจานนั่นแหม เพิ่นว่าเพิ่นมาขอ เพิ่นได้เลขธูป หกสี่สี่
อืมว่างานบ่ได้ที่ที่ที่น่ะ
แม่นค่ะงวดว่าหัน
เพิ่นได้หลายบ่ล่ะเพิ่นถือหลายบ่ล่ะที่ที่บัด
บันบันเพิ่นอยากได้หลาย เพิ่นอยากได้หลาย เพิ่นซื้อบ่ตัดเนาะค่ะ
เอ้ยเอาแต่สามโต
แม่นเพิ่นซื้อแต่สามโตเนาะค่ะ
เสียดายยังกันเนาะ
เสียดายอย่างคักแล้ว
พอจะได้ตั้งแต่ศูนย์สี่ซื้อบ่ก็บ่ได้สี่สี่
อืม เพราะฉะนั้นนี่
ไปฝันเกี่ยว ก็ไปได้ศูนย์
ลัดหน้าลัดหลังนะเด้อค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลย
มันก็บอกสี่สี่สี่ศูนย์สี่สี่
นี่นะคะ เลขธูป เลขธูปอันแปดสามสองนะคะ ที่ ที่มาโค้งสุดท้ายกับหนุ่มอาร์มนะคะ ยังอยู่นะคะ ยังอยู่ แปดสามสอง คือที่หนุ่มอาร์มเพิ่นจุดไว้นะคะ ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลานะคะ ค่ะ ก็คือยังอยู่อยู่ แปดสามสอง แต่ว่าเลขแปดนี่ มืดเนาะค่ะ แต่ก็เห็นเป็นเลขแปดอยู่ นี่นะคะ ของ ที่น้องน้ำมัดจุดมือนี้ก็คือนี่ค่ะ เลขถูกกำลังใหม่เนาะค่ะ เห็นมาแล้วค่ะ สี่เจ็ด สี่เจ็ด ค่ะ อีกหนึ่งตัวนะคะ อีกหนึ่งตัว ค่ะ นี่นะคะ ให้ดูกันจะๆเลยนะคะ เลขธูป แต่ว่ากะให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะ รับชมอย่างมีสติเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปด้วยนะคะ แล้วก็ อัน หมู่บ้านเนาะค่ะ ที่ว่าขอนอกเรื่องเนาะค่ะ นอกเรื่องแป๊บหนึ่งที่ว่าไป อ่า ปู่พญาเต่าเนาะค่ะ
เขาใส่ยาแล้วมานี่เจ้าได้หา
เลข ปิงปองที่เหลือในไหเนาะค่ะ ก็มีเจ็ดกับสองค่ะ
มันก็ไป
น้องน้ำแนมเมืองอยู่ แต่ว่า มัน มัน มันถึงบ่ได้เว้าแหม ปกติสิบ่พลาดเด้ค่ะ ปกตินี่ต้องเว้า แต่ว่า
ว่านี่คำคำมาที่
มันเป็นจั่งใดดอกค่ะ แบบ ก็แนมซื่อๆแต่บ่เว้า ก็เห็นอยู่ว่าเป็นเจ็ดสองเนาะค่ะ เลขอันอยู่ปู่พญาเต่าน่ะเนาะค่ะ ที่ผู้ใดได้เบิ่งคลิปเนาะค่ะ เพิ่นก็พากันเม้นมาถามว่าเลข อ่า ที่เหลือนั่น ปิงปองที่เหลือในไหนั่น เหลือเลขตัวใดเนาะค่ะ แต่ว่าก็ได้คอมเมนต์ปักหมุดตอบเพิ่นไว้แล้วเนาะค่ะ <coughs> ก็เลยมา มื้อนี้ก็เลยมามีโอกาสได้มาถ่ายคลิป ก็เลยขอนอกเรื่องเนาะค่ะว่า
อยาก
เลขก็คือเจ็ดสองเนาะค่ะ ก็เลยขอนอกเรื่องบอก
ต้อง
เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ ที่เพิ่นพากันสงสัยเนาะค่ะ ว่า
บอกให้อยู่นี่
เลขเป็นเลขตัวใดเนาะค่ะ ที่ปิงปองเหลือสองลูกในไหเนาะค่ะ ก็คือเจ็ดสองเนาะค่ะ เอาท่านผู้ชม
ที่เขาดอกอันนี้
เลขธูป
นี่ก็ได้หยุดละ
สี่เจ็ดบ่แม่นสิสี่เจ็ดสองบ่ค่ะนี่
เนี่ย
เอามาลุ้นลุ้นลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะนี่แม่นบ่นี่ เลขสองคักๆแล้วค่ะนี่
เออเลขมันแปดเก้าแล้วมันเสียเฮาบ่อั่นเฮาบ่เฮาถือตรงเฮาบ่โตดเฮาเฮาซื้อเฮาซื้อแปดเก้าห้า
ไหม้เบิดแล้วค่ะ
เงินขายผักได้
เอ้า เว้าฮอดเลขเจ็ดสอง เลขธูปก็สี่เจ็ดสองอีหลีค่ะ
ได้เท่านั้นบ่ได้ห้าสิบบาท
เอ้า
เออถือสามตัวตรงโอ้เสียดาย
แต่ว่าบ่เชื่อกะอย่าลบหลู่เด้อค่ะ เพราะว่าปู่
เงินขายผักได้
เพราะว่ามี เอฟ ซี เพิ่นเม้นมาว่า แล้วก็เทิงหนุ่มอาร์มเพิ่นฝันเนาะค่ะ ช่วงนั้น ที่ปู่พญาเต่ากับปู่ขุนหาญนี่เพิ่นรู้จักกันเด้อค่ะ
มันมีสี่คู่
เพิ่นรู้จักกัน เพิ่นรู้จักกันนะคะ ปู่ขุนหาญกับปู่พญาเต่า เนี่ย เมื่อกี้เนาะค่ะ น้องน้ำบอก
เลขกัน
ขออนุญาตนอกเรื่องไปบอกว่า ที่มื้อวานน้องน้ำไปปู่พญาเต่านั่น เลขอันปิงปองที่เหลืออยู่ในไหนั่น อันเหลือสองลูก สองลูกนั่นก็มีเจ็ดกับสองเนาะค่ะ มีเจ็ดกับสอง แต่น้องน้ำบ่ได้บอกไปในคลิปเนาะค่ะ บ่ได้บอกไปในคลิป ก็เลยมื้อนี้ก็เลยมาแก้ต่างให้มาบอก มาบอกเนาะค่ะ เพราะว่าเพื่อ เอฟ ซี เพิ่นมาเบิ่งแล้วก็หาลางคนเพิ่นบ่ทันรู้เนาะค่ะ ก็เลยเว้าในคลิปนี้นำนิดนึงเนาะค่ะ บัดทีนี้เลขธูปที่น้องน้ำจุดได้มื้อนี้ก็คือ สี่เจ็ดสอง ค่ะป๊าดท่านผู้ชม สี่เจ็ดสอง คักๆ ขอให้มาเด้อปู่เด้อ ขอให้เข้า ขอให้เฮงๆปังๆ สามโตตรงๆไปเลย ใครจะเอาไปต่างประเทศกะ กะแล้วแต่หมู่เจ้าเด้อ ข้อยกะทางช่องเนาะค่ะ กะแค่มาหาแนวทางให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะ กะรับชมอย่างมีสติกันเด้อค่ะ แต่เลขธูปได้มาแล้วค่ะ สี่เจ็ดสอง ตามนี้นะคะ สี่เจ็ดสอง ค่ะ โอ้ สวยค่ะ เลขสวยมาก สี่เจ็ดสอง โอเค ตามนี้ค่ะ สาธุเด้อปู่ให้ปังๆ ให้เปิดโชคเปิดลาภ ให้เมตตาโปรดภายลูกหลาน แล้วก็ทั้ง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ ที่เพิ่นศรัทธาปู่เนาะ เนาะปู่เนาะ ให้เมตตาเด้อปู่เด้อ สาธุ จุดแล้วเด้อเลขธูป หมายเบิดแล้วเนาะค่ะ ตามนั้น แต่ว่า เลขสี่เจ็ดสองค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวซองเลขทะเบียนรถก็เขาว่าหมาขี่รถเด้ เขาว่าหมาขี่รถงวดว่างหันนั่น นี่เนาะค่ะ เลขทะเบียนรถ มอเตอร์ไซค์นะคะ ที่ น้องน้ำขี่ไปถ่ายคลิปมองหันมองนี่ก็ส่องให้ เอฟ ซี เมืองทุกเทื่อเนาะค่ะ ที่ ไปถ่ายคลิปแต่ละหม่องแต่ละแห่งนะคะ สี่หนึ่งสี่สี่นะคะ นี่ ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปวันนี้ก็พอประมาณแล้วนะคะ ก็สิได้ขอลา เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนเนาะค่ะ ค่ะ ก็ พอพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ ก็รอติดตามว่า ช่องน้องน้ำ Channel เนี่ยสิเดินทางไปขอโชคขอลาภ อยู่หนแห่งใดเนาะค่ะ แล้วก็ ไปกับทีมงานบ่หรือว่าไปคนเดียวหรือจั่งใดอิหยังจั่งใดเนาะค่ะ ก็ ขอฝาก ช่องน้องน้ำนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ น้องน้ำ Channel แล้วก็ทีมงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มอาร์มคนเดิม ป้าต๋อยคนมีเซนส์บ่าวแพ็ก Channel มาวิน Channel และพ่อทองแหลคนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เฮงๆ ปังๆ ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันทุกทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ